เวลาน้อยอยากลงแข่งขันบอลแล้ว เอ่อเล่นได้เต็ม เก้าสิบ นาทีไม่มีหมด เตะบอลเจ็ดคนครึ่งละยี่สิบครึ่งละสามสิบไม่มีหมด มาลองทำดูนะครับ สำหรับนักบอลเดินสายหรือว่านักบอลที่ไม่มี academy หรือว่าไม่มีโค้ชที่ จัดแบบฝึกให้เรียกความฟิตสร้างความว่องไวหรืออะไรต่างๆหรือว่านักบอลเดินสายที่อายุ มากแล้วยี่สิบแปด สามสิบอะไรเงี้ยก็ ขึ้นไปก็สามารถทำได้ก็อย่างแรกที่แนะนำคือถ้าเราไม่มีลูกบอล ก็วิ่งเลยครับเป็นทางเดียวที่สร้างความฟิตได้ก็วิ่งแต่ไม่ไม่แนะนำให้วิ่งเร็วจนเกินไปจนจนพูดไม่ได้ จนพูดไม่ชัดเนี่ยถ้าวิ่งผม แนะนำให้วิ่งแค่นี้ก้าวสั้นๆนะครับนี่สังเกตดูขาผมจะก้าวสั้นๆ ก้าวสั้นๆก้าวสั้นๆอันนี้เอาเอาระบบหัวใจหลอดเลือดนะครับเขาเรียกว่า endurance เนี่ยวิ่งไปแล้วพูดอย่างนี้ได้ด้วยตลอดทาง ความเร็วจะไม่เร็วมาก มันก็จะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเราเพิ่มความเร็วเข้าไป สมมติอ่ะเพิ่มเริ่มเลยพูด แล้วเป็น คำสองคำแล้วเหนื่อยอย่างนี้ นี่ไม่ไม่ดีไม่ดีครับเพราะว่ามันเป็นเข้าสู่โหมดหัวใจ tempo จนทำให้ไม่ไม่ได้สร้างความทนทานให้ร่างกาย แล้วก็ทำให้เราออกกำลังกายได้ไม่นานครับ วิ่งแป๊บเดียวก็หมดอาจจะวิ่งได้เร็วขึ้นแต่ว่าแป๊บเดียวก็หมด ซึ่งมันควรทำ ซึ่งก็ควรทำแต่ว่าต้องเป็นวันที่อยู่กับฟุตบอล แต่นักฟุตบอลให้ดีก็ อยู่กับฟุตบอลให้เยอะครับวิ่งเลี้ยงลูกบอลหรือว่าอะไรไป ก็ลองไปทำดูนะครับเขาเรียกว่าโซนสองนะครับ endurance training เหมาะคนไม่มีเวลาแล้วก็ไม่มีที่ฝึกไม่มีลูกบอลไม่มีโค้ช ครับลองไปดูครับ ก็แนะนำสำหรับแค่วันที่ไม่ไม่มีลูกบอลเล่นหรือว่าไม่ได้ไปเตะบอลในสนามหญ้าฝนตกหรืออะไรก็ แนะนำแค่นั้นนะครับแต่นักฟุตบอลให้ดีก็ควรอยู่กับฟุตบอลแล้วก็ระยะเวลาในการวิ่งโซนสองนี้แนะนำว่าไม่ควรเกิน เอ่อหนึ่งชั่วโมงหรือหกสิบนาทีนะครับ วิ่งจ็อกเบาๆให้หาย ก้าวสั้นๆเอาระบบหายใจกับหลอดเลือดเพราะว่า เป้าหมายของเราวันนี้ ก็คือแค่ต้องการ สร้างพื้นฐานในความฟิตเราก็ต้องพัฒนาหัวใจกับหลอดเลือด มันต้องต้องรู้ว่าวันนั้นวันนั้นๆเราจะพัฒนาอะไรจะฝึกอะไรเพื่ออะไรด้วยครับ ก็อย่างที่แนะนำไป ก็ ประมาณนี้ ก็อย่าลืมคูลดาว เดินให้มันให้หัวใจมันปกติกินน้ำ กินน้ำไม่ควรอดน้ำนะครับกินน้ำด้วยทุก ทุกสักเอ่อ กะว่าประมาณสองกิโลสามกิโลก็จิบหนึ่งอย่ารอให้หิว เพราะว่ามันช่วยให้เรามันเกี่ยวกับความฟิตแล้วก็ เกี่ยวกับทุกๆอย่างเลยครับเป็น วิทยาศาสตร์การกีฬาของมัน เพราะว่าผมก็เอามันมา วิ่งเอามาทำอะไรเหมือนกันวันนี้ไม่มีลูกบอลแล้วก็ ฝนเพิ่งตกมันแฉะ ตอนนี้มันเพิ่งแห้งก็ ครับลองดูอย่าลืมยืดเหยียดแล้วก็คูลดาวด้วย